ครับผมสวัสดีครับชาว YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ก่อนดูด้วยนะครับในวิดีโอนี้เราจะรีวิวตัวละครซาบอนนะครับผมตัวละครกระแบนะครับกระจอกของฟรีเซอร์นะครับสำหรับตัวละครนี้สามารถหาได้จากตู้นะครับทุกคนตู้นะ ไม่ว่าจะบนหรือล่างนะครับมันก็ออกเหมือนกันเลยนะครับให้มันออกนั่นเองนะครับซาบอนนี่เลยนะครับซาบอนนี่ตัวเขียวๆหัวเขียวธาตุก็ต้องเขียวแน่นอนนะครับวางพื้นนะฮะ damage ก็เดี๋ยวเราอีโวก่อนตอนนี้ไม่อีโวนะครับทุกคนนี่นะครับชิ้นส่วนอีโวก็ประมาณนี้นะฮะจะเป็นหน้ากากของคูลเลอร์กับตัวของหมวกของฟรีเซอร์นะครับซึ่งอันนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ID น้องคนนี้นะนี่พอมเอ็กคนนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนี่นะฮะมาอยู่ในนี้ นะครับเนี่ยฮะ นักอันนี้ปากนะอันนี้หัวนะโอเคนะครับให้ผ่านนะครับใน trial แล้วก็ต่อมาครับ challenge ครับก็คือพวกชิ้นส่วน evo นี้นี่ฮะ นี่ Ghost นะครับผมแล้วก็ DNA Insect DNA ก็คือดราก้อนบอลนั่นเองก็มาหาครับด่านดราก้อนบอลซึ่งอันนี้ไม่มีนะมันจะมีด่านดราก้อนบอลอยู่อันหนึ่งนะครับก็เลื่อนดูมันจะมีตรงนี้นะครับตัวของ Ghost Egg ก็คืออันนี้นะครับแล้วก็ตัวของสีลุ้งก็คือกด Expert นะครับผมแล้วก็อันนี้หรือว่าจะ Evo จากตัวของ2ขึ้น Expert ก็ได้ขึ้น3ก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเค มาตัวนี้ใช้อะไรบ้างนะ สีเขียว5โอเคแล้วก็ไปเลือก Ghost ครับแล้วก็เลือกเป็นสีเขียว5นะครับ เนี่ยสีเขียว5โป้งเรียบร้อยครับโป้งโป้งนี่ซาบอน Evo เรียบร้อยใช้500คิวไปเลย โอเค stack ปุ๊บปุ๊บโอเคเรียบร้อย ซาบอน เย้ ทำไมต้องเชิดแบบนี้ด้วยวะจริงๆถ้าเป็น shiny นะครับมันจะเป็นร่างของ รู้สึกว่าจะเป็น อะไรวะร่างแปลงร่างแล้วอะครับน่าจะแปลงร่างแล้วเนี่ยครับ damage เต็มๆของเขาก็คือ 1,200 เนี่ยระยะ28นะครับ 3.6 นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเก่งไหมนะครับสำหรับซาบอนของเราไปดูโป๊ะ วางได้ทั้งหมด4ตัวนะครับทุกคน เป็นวางพื้นนะฮะวางพื้นนี่ นะ4ตัวนะครับ โอเคตัวเราประมาณ950 damage อยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับนี่ อู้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 ซาบอน โอเคก็ มันคือ multi-hit ไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะ multi ไหม โอ้ multi-hit โอเค 3.6 นะครับก็ค่อนข้างไวนะ อัพไปครับแอนิเมชันใหม่ครับพีที่แฟร์ครับ เท่าไหร่อ่ะโห 6.3 อ๋อก็คือยิง beam ไปนะ เนี่ยยิง beam ไปแป้ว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  แป้ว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 โอเคแล้วก็ขั้นสุดท้ายทุกคนแอนิเมชันสุดท้าย นี่นะโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปนี่แปลงร่างนะครับเป็นร่างน่าเกลียดนะทุกคน อิ้ว โอเคนี่ร่างน่าเกลียดก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ไม่รู้ทุกคนเคยเห็นไหมดาดาวก็บอกจะเป็นแบบนี้นะ นี่ร่างจะเป็นแบบนี้แง่โอ้ นี่ โอเค โอเค ฮิตเดียวนะ อัพตันก็ 20,000 นะครับทุกคน 5 วิ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมดูจากลักษณะแล้วนะครับ มันเป็นตัวละครที่ วางได้ 4 ใช่ไหม วางได้ 4 ตัวละประมาณ 58,000 59,000 แล้วกันนะครับ 20,000 นะครับ ผมว่าเลข damage 20,000 นี่ค่อนข้างเยอะนะ มีอยู่ ผมเรียง priority ในการอัพไปเลย ถ้าจะทำ skill tree อย่างแรกเลยครับ ตัวละครนี้โจมตีเป็นฮิตเดียว ผมคิดว่า cri คงไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ถ้า cri แล้วมันติด cri damage ก็แรงเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ cri ก็คือ damage ไม่แรง แล้วก็ ตัวละครนี้ด้วยความที่วงมัน 47 นะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันกว้างนะ อย่างแรกอันหนึ่งเลย ผมให้ระยะครับใส่ Overload 2 Assassin 2 ต่อมาคือผมให้ตีเบิล2นะครับด้วยความที่มันตี 5.4 นะครับ ผมให้ตีเบิล2หลบ 2 นะครับหรือว่า Employ ก็ได้นะครับ ก็คือมาเป็นตัวต้นเกมไปเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยคือ damage ก็คือ cri 2 mark 2 ไม่ก็ cri 3 mark 1นะครับ นี่คือแต่ความคิดเห็นนะในการบิวซึ่งถ้าผมจะเล่นจริงๆ ตัวนี้มันเป็นสีเขียวนะณตอนนี้สีเขียวมันมีตัวแอร์ที่ดีกว่าอยู่แล้วครับ ถ้าถามว่าจะปั้นไหม ถ้าสมปั้นตอนนี้ก็คงยัง แต่ถ้าเพชรเหลือก็คงทำ และถ้าเกิดทำก็คงเป็นระยะใส่ Overload 2นะครับ นี่ฮะมันตีฮิตเดียวครับ ก็คือ ตีไปปุ๊บก็คือตุ้ม 20,000 ถ้าสมมติติด Overload ก็คือทำ damage 10,000 ทั้งวง 10,000 ทั้งวงก็คือ damage ตรงเนี้ยนะครับ 20,000 50% ครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือครึ่งหนึ่งของ damage ทิศนั้นอ่ะก็คือ 10,000 ทั้งวง ส่วนนิสัยเนี่ย ผมให้ Corrupt ดีลองมา All Star นะครับแล้วก็ Genesis แต่ว่าถ้าใครได้ All Star ก็คือเป็นตัวจบไปเลยนะครับ เป็นเล่นเป็นตัวต้นเกมเลยก็ได้นะครับ ก็ใส่เป็นตีเบิลก็ได้ หรือว่า Overload ก็ได้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าได้ All Star ผมก็ยังคงเป็น Overload อยู่เดียว เพราะว่าตีปุ๊บก็คือ damage ทั้งวงแรงๆไปเลย เออทั้งวงแบบโต้ง Overload แรงๆ ติด Assassin อีกก็ damage ความเสียหายจริงที่เป็น damage ของมันบวกกับถ้าเลือดน้อยกว่า 30 ก็แรงขึ้นอีก นี่คือซาบอนครับ ส่วนตัวผมคิดแบบนี้นะ ลองคิดเห็นกันดูได้ครับสำหรับตัวละครนี้ครับ คิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์กันดูนะครับ นิสัยนี้ไปทางอะไรนะครับ หรือว่าทุกคนมีจินตนาการในการทำ skill tree อะไรก็สามารถทำกันได้นะครับ อันนี้มันไม่มีผิดมีถูกนะ มันสามารถแก้ได้ แล้วก็ สไตล์การเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดผมเล่นผมก็เอาเป็น Overload 2 Assassin 2 ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ stream ด้วย กดไลค์ด้วย